ช่วยบ่ได้ตอนลำไฟนี่ คันน้ำยังไคแด่ มันมียามลุกยามขึ้น
เบิดเลยกุฏิวัด
มันเอาบ่ได้
พากันมายืนเบิ่งซื่อ
ๆ อันรถดับเพลิงตำรวจหั้นนะ
บ่มีรถดับเพลิง บ่มี เขาว่า
มันเพตำรวจ
ใส่
บ่มีแล้ว
วัดมิตรสัมพันธ์ ไม่ให้เป็นหยัง
เงินกว่าบาทไหม้เบิดแล้วเนาะ บ่แม่นเงินสิไปเฮ็ดอันบุญอันบ่ รถผู้ใดหั้น รถผู้ใดหั้น กำลังว่าสิใส่บาตร พอดีบ่ทันได้ใส่บาตรซ้ำ ใส่แล้วบ่บาตร ใส่บาตรแล้วบ่ ยังบ่ทันได้ใส่ซ้ำ
ใส่หาความหยาดน้ำ
บ่ทันได้หยาดน้ำซ้ำ ไฟไหม้กุฏิวัด ข่าวเดียว
เห็นควันขึ้นมาวูบๆ คิดว่าสิบ่ทันไหม้แฮงเนาะ
บ่ทันได้ใส่บาตรซ้ำ กำลังสิหยาดน้ำ
ครูบาเพิ่นสององค์ แล้วก็แม่เจ้า จักแล้วของข่อยก็มาใส่บาตรลูกป้าก็ขึ้นมาเมิดมา ได้ว่าเรียกไปว่าไฟใหม่ว่าสันห้องกันขึ้นกับผู้ดีไปผู้ดีเหมือเมิดเด้กำลังสิเบิด
เบิดแล้วบด
เบิดจะบ่เรือแหละน่ะ พอรถดับเพลิงจะอยู่ใช้จัก
ใส่ต้นชั่วกูบ่
โอ้ย ไปหาย ยืนเบิ่งซื่อๆพากันยืนเบิ่งซื่อ
ยืนเบิ่งซื่อๆแล้วเอาหยังก็บ่ทันละบ่ได้ละ
ๆพันเอ้ยอย่างนั้น
เออ
กำลังก็ใส่บาตรมาใส่บาตรกำลังใส่บาตร
บาทบ่ทัน
ช่วยบ่ได้ตอนลำไฟนี่ขนาดยังใครแดงมันไม่ยังลุกยังขึ้น
เบิดเลยกุฏิวัด
มันเอาบ่ได้ พากันมายืนเบิ่งซื่อ อันรถลำเพลิงตำรวจนะ
บ่มีรถดับเพลิงบ่มีค่ะว่า
เท่ตำรวจ ใส่
ดับเพลิงบ่มีแล้ว
เบิดเลยเด้บ่มันอู้ขึ้นบางยาบ่เป็นน้อย อยากมันไปรับไฟเป็นกุฏิใหม่ ขั้นกลางคืนเขาละว่าจ้วครูบาอย่าเอ้ยนอนอันนี้แค่นี้ว่ากลางเว้นใช่ไหมมันไว้
แต่อีต้นจั่วกูบ้าผู้นี้ยืนเบิ่งซื่อๆบ่ทันได้เฮ็ดหยังบาทก็บ่ทันได้ตักบาทซ้ำ
เออ
บ่คันมันใหม่ใหม่อยู่นอกเลยไข่นะมันสิใหม่
ขึ้นมืด
บาทนึง
ไปเห็นหันในเด้มันใหม่ออกอยู่ในหันอยากจะจูนเทียนบ่ ออกไหมนะรถมันใหม่หัน แต่นั้นมันลามมาหด
ใส่บาตรอยู่กระโตกอ้อ
วัดมิตรสัมพันธ์ ไม่ให้เป็นหยัง วัดมิตรสัมพันธ์ ไม่ให้เป็นหยัง
ไฟสงับหมดแล้วบ่ ไหม้นี่บ่เหลือแล้ว
มันที่สิมีเด็กหน่อยอะไรนะกูนะก็ยัง โอ้เหี้ยขนาด ไม่กุฏิเขา โอ้เหี้ยขนาด โอ้ เออ
ไงเนาะ บังเอิญสุด เจ้าของไปใส่เนาะ โอ้อันตรายอันตราย